สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับวันนี้อยู่เกม Counterside นะครับในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดคุยเรื่อง PVP ในสัปดาห์นี้นะครับว่าตัวละครตัวไหนครับน่าใช้งานบ้างแล้วก็ทีมไหนน่าใช้งานนะครับ โอเคครับไม่รอช้าครับเดี๋ยวเราไปดู PVP ในสัปดาห์นี้กันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับเข้ามาดูในเรื่องของการแบนและการเลื่อนขั้นของสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่ PVP นะครับขออธิบายการแบนและการเลื่อนขั้นของสัปดาห์กันสักนิดนึงนะครับ การแบนและการเลื่อนขั้นของสัปดาห์เนี่ย ก็มันจะมีหน่วยรบครับแล้วก็ยานรบครับที่ถูกแบน นะครับตัวที่ถูกแบนเนี่ย cost เนี่ยจะโดนปรับขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเป็นยานรบเนี่ยถ้าถูกแบนเนี่ยพวกพลังโจมตีกับพลังชีวิตหรือว่าการเร่ง skill เนี่ยก็จะโดนลบเปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับจะ 20% หรือ 40% ก็แล้วแต่สัปดาห์นั้นๆนะครับเช่นเดียวกันครับก็คือตัวละครเนี่ย จะโดนแบนเพิ่ม cost 1หรือ2หรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยก็แล้วแต่อาทิตย์นั้นๆนะครับ โดยเขาจะคำนวณครับ จากการที่ผู้เล่นเนี่ยใช้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยลงสนามครับแล้วก็มีอัตราชนะที่สูงนะครับเขาก็จะเลือกแบน นะครับโดยที่ ตัวละครเนี่ยจะสามารถโดนแบนได้สูงสุดทั้งหมด10หน่วยเลยนะ ก็คือโดน cost ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ10หน่วยนะครับสูงสุดนะครับส่วนยานเนี่ยจะโดนแบนครับสูงสุดครับ 80% เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้ายานเนี่ยเกินกว่า 40% ก็ไม่ควรให้ใช้แล้วนะครับ ตัวละครเนี่ยถ้าเกิน2เนี่ยก็ไม่ควรใช้เหมือนกัน นะครับโอเคนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการแบนนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับเอาละทีนี้มาดูกันบ้างครับว่าสัปดาห์นี้ครับ มีตัวละครตัวไหนครับ โดนแบนกันบ้างนะครับ เปิดมาครับโอ้โหเสี่ยวลินครับ โดนแบน2 cost ครับจากคอร์ส4กลายเป็นคอร์ส6นะครับ เพื่อนๆหลายคนคงยิ้มแล้วนะครับ เสี่ยวลินโดนแบนครับใครเล่นทีมไททันเนี่ย happy มากๆแน่นอนนะฮะบอกเลยว่า คือไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขวากหนามอันใหญ่หลวงอีกต่อไปแล้วนะฮะใครทีมไททันนี่คือ ยิ้มเลยครับ โอ้โหก็แสดงความดีใจกับทีมไททันเดินด้วยนะฮะว่า ตัวหอกข้างแคร่เบอร์หนึ่งอย่างเสี่ยวหลินเนี่ยครับก็จะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาแล้วแหละนะครับ โอเคครับถัดมาครับเป็น นานาระชิฟุยุนะครับโอ้โห ว่าแล้วเชียวว่าต้องโดนแบนนะครับแต่ว่า โดนแบนถึง2 cost เลยนะค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับ ก็อย่างผมเนี่ยใช้ชิฟุยุเป็น main หลักอยู่แล้วเนี่ยก็โดนเต็มๆนะครับ น้องเก่งมากนะก็ไม่แปลกใจครับที่จะโดนแบนนะครับสัปดาห์นี้ก็น่าจะไม่เห็นน้องเขานะครับ ส่วนไคบองเนี่ยโดนลดมานิดนึงนะครับโดนแบนแค่1 cost แต่ก็ cost 4เนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้อยู่ดีนะครับไควอง นะครับส่วนยังฮาริมครับโดนแบนไป1 cost เพิ่มมาเป็น4 cost ก็ กลางๆนะครับแต่ก็ยังเฉยๆนะในการเอาลงนะครับเพราะว่าคอร์ส4ก็ค่อนข้างเยอะสำหรับใส่ sup นะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ส่วนกาอื่นครับโดนแบน1มาเป็นคอร์ส4อันนี้แล้วแต่ผู้เล่นเลยนะจะเอาลงก็ได้ไม่เอาลงก็ได้นะครับเพราะว่าน้องก็ยังเก่งอยู่นะ stun รัวๆนะครับแล้วก็ โดนแบนเพิ่มมา1 cost เนี่ยก็พอรับได้ นะครับ ถ้าใครมีตัวแทนกาอื่นเนี่ยก็เอามาแทนได้นะ ถัดมาครับเป็นอลิซาเบธนะครับ โอ้โหโดนแบน1ครับเป็นคอร์ส5ครับ บอกเลยว่าอลิซาเบธ โดนคอร์ส5นี่ อาทิตย์นี้แทบจะไม่มีใครเอาลงแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทีมที่เล่น พวกสาย sniper เนี่ยยิ้มเลยนะเพราะว่าจะไม่โดนล้วงแล้วนะครับ โอ้โหเยี่ยมเลยนะ ใครที่มีฮายามินี่คือยิ้มเลยนะครับไม่โดนล้วงง่ายๆแน่นอน นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูยานรบกันบ้างนะครับ ยานรบที่ถูกแบนครับยานเกรฟเนียครับ โอ้โห บอกเลยว่า เจ็บปวดครับเกรฟเนียนะครับโดนแบนถึง2เลยนะโดนพลังโจมตีกับพลังชีวิตลบ 40% นะครับ ก็บอกเลยว่าห้ามใช้เด็ดขาดนะครับเพราะว่ายิงใครไม่เข้าครับแล้วก็ถ้าโดนประชิดยานขึ้นเนี่ยยานแตกง่ายมาก นะครับ เราต้องหายานทางเลือกนะครับอย่างเช่นยานสเตล่าเป็นต้นนะครับเอามาใช้งานทดแทนนะครับก็เอาจริงๆนะเรื่องการแบนยานเก็บเนียเนี่ย คือมันเป็นยานที่ทุกคนต้องปั้นอยู่แล้วนะฮะเหมือนบอกไปในว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยอยากจะให้เราเติมเงินนะครับแพ็ค 1,800 นะครับเพื่อที่จะ ซื้อยานของเขานะครับใครที่เติมเงินไปก็ยิ้มเลยนะครับอันนี้ส่วนใครที่ไม่เติมเงินนะครับก็ใช้ยานสเตล่าแทนนะครับใช้งานได้ดีนะงานสเตล่านะครับ stun ศัตรูได้ด้วยนะช็อตศัตรูได้นะครับ เอาล่ะทีนี้มาดูหน่วยรบที่ถูกอัปเกรดบ้างครับว่ามีใครบ้างโอ้โหพอเปิดมาปุ๊บเนี่ย ทีมจักรกลครับ ยิ้มแป้นเลยนะฮะ น้องซินเวียครับผมนี่ครับน้องคนนี้ฮะน้องซินเวียคูเปอร์ครับ ได้ buff ครับลด cost จาก3เป็น2ครับยิ้มเลยครับ คือทีมจักรกลเนี่ยต้องมีซินเวียอย่างแน่นอนนะครับ แล้วโอ้โหคือซินเวียเนี่ยเป็น sniper ด้วยแล้ว วันนี้คืออลิซาเบธนะฮะ โดน5 cost เข้าไปครับ คือแทบจะล้วงไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหยิ้มเลยครับทีมจักรกลครับยิ่ง OP เข้าไปใหญ่นะฮะ แล้วมาพร้อมกับน้องชินัสึด้วยครับคนนี้นะ น้องชินัสึเนี่ย เป็นสาย heal นะครับ แล้วก็ เป็นสายลด damage ด้วยนะครับ ก็เอาเข้าทีมจักรกลเนี่ยบอกเลยว่า perfect มากๆนะครับ2คนนี้นะครับ แนะนำเลยนะ week นี้นะครับ2คนนี้เลยนะ ทีมจักรกลนะครับ สุดยอดจริง ส่วนทีมอื่นนะครับ ก็เอาซินเวียลงนะครับ เพราะซินเวียเนี่ยมี skill ที่โดดเด่นครับ คือ skill พิเศษนะครับ สามารถ stun ศัตรูได้นาน4วินะครับ แต่ต้อง up ที่เลเวล5ก่อนนะ ถึงจะใช้ได้ทั่วทุกเผ่านะครับ อีกหนึ่งคนครับที่มองข้ามไม่ได้เลยครับ คือน้องฮายามิคนนี้นะครับ น้องฮายามิคนนี้ครับ จะมาแทนเสี่ยวหลินอย่างแน่นอนครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ คอร์ส2นะครับ น้องฮายามิเนี่ยเป็น sniper ที่ มี skill ยิงค่อนข้างลึกครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายครับ วงกว้างมากๆนะครับ น้องคือดีมากแล้วก็ week นี้เนี่ยเป็น week ที่ happy มากๆนะครับของสาย sniper นะครับ เพราะว่าตัวล้วงครับจะน้อยมากๆ เหลือแค่จูชิยุนคนเดียวเท่านั้น นะครับ ที่เหลือนี่คืออลิซาเบธนี่เก็บเข้ากลุ่มไปแล้ว นะครับ สบายเลยนะ แนะนำนิดนึงครับของฮายามิเนี่ย ถ้าเล่นเป็น leader นะครับ ถ้าเล่นเป็น leader นะ cost จะเหลือ 1 เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นสแปมน้องลงรัวๆได้เลยนะครับ ก็แนะนำครับ week นี้ให้ปั้น นะครับฮายามิกับซินเวียนะครับ ส่วน ชินัตสึเนี่ย อันนี้ เฉพาะคนที่มี ทีมจักรกลนะ แนะนำให้ปั้นนะครับ หรือคนที่ยังไม่ได้ปั้นทีม support นะฮะยังไม่ปั้นตัว support แนะนำ นะครับ โอเคละงั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันครับว่า ตัวละครตัวไหนครับ ที่เหมาะกับ PVP สัปดาห์นี้กันบ้างนะครับ เพราะว่า ตัวอื่นๆที่โดนแบนแล้วเนี่ยมีใครทดแทนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก unit ประเภทตั้งรับกันก่อนเลยนะครับ unit ประเภทตั้งรับเนี่ยผมแนะนำนะ ไลอันเฟอเรียนะครับ ไลอันเฟอเรียนะครับเป็นตัว ชนที่ดีมากๆนะครับ ค่อนข้างอึดแล้วก็มี skill ที่สามารถ CC ศัตรูได้นะครับไลอันเฟอเรียนะครับ แล้วก็ถัดมาครับฮาวนะครับ ฮาวเนี่ยเป็นตัวที่ยอดนิยมมากๆนะครับของสายตั้งรับ ใครที่ใช้ทีมจักรกลเนี่ยต้องมีทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นทางเลือกของทีมอื่นด้วยนะ เพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นสายจักรกลนะครับ จะไม่กินตัวแกนถนัดนะครับ ของสายเคาน์เตอร์นะครับทำให้ up level 100ได้ง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ recommend นะ ต่อมาครับที่ใช้อย่างแพร่หลายนะครับจะเป็นน้องไอรีอัลฟอร์ดนะครับ น้องไอรีอัลฟอร์ดเนี่ยโดดเด่นตรงที่ว่าโล่เขาครับสามารถปัดศัตรูครับกระเด้งไปข้างหลังได้ นะครับ อันนี้แนะนำเลยแล้วก็ตอนนี้มีอีเวนต์อยู่นะ ก็ drop ง่ายมากเลยนะครับทำเลเวล100ได้ง่ายมากนะครับไอรีอัลฟอร์ด ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น สตองโฮนะครับ แล้วก็ มีเบเนดิกครับที่ใช้งานได้ดี ครับ ส่วนอีโรเซเนี่ย กับฟิโอเน่เนี่ย เคยมีคนใช้อยู่แต่ว่าผมก็ไม่ได้ recommend เท่าไหร่นะเพราะว่ามันเฉพาะทางนิดนึงนะสองคนนี้ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวทีนี้มาดู สายปะทะกันบ้างนะครับ ที่แนะนำครับก็ฮิลเด้นะครับ ฮิลเด้เนี่ย stat ค่อนข้างดีครับแล้ว cost ค่อนข้างน้อยนะครับ cost แค่3จุดเด่นของเขาคือลงสนามมาเนี่ยเขาจะใช้ดาบปักพื้นนะครับแล้วทำให้ศัตรูติด CC ครับกระเด้งขึ้นไป แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมด้วยครับอีก 10% นะครับแล้วก็ skill ของเขาเนี่ย จะเพิ่มเกราะกับตัวเองอีกนะครับ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ แล้วก็เป็น SR ครับเราใช้ทรัพยากรน้อยนะครับ ถัดมาครับนี่เลยครับไททันครับผม เป็นตัวที่ meta มากๆนะครับตอนนี้นะใน week นี้นะครับเพราะว่าซินเวียนะครับโดนลด cost มานะ เหลือ2นะครับก็เหมาะมากๆแล้วก็ประกอบกับชินัสึด้วยนะครับโอ้โหทำให้ทีมแบบ perfect มากๆเลยครับไททัน ถัดมาก็เป็นซินดี้ลูเปอร์นะครับซินดี้ลูเปอร์หลายคนอาจจะมองข้ามนะซินดี้ลูเปอร์แต่ว่าน้องค่อนข้างเก่งนะครับถ้าอัพ passive ติดตัวเนี่ย ลงมาใช้ท่าปุ๊บเนี่ยเพิ่มเลือดด้วยนะครับแล้วก็ท่าเลือดของเขาเนี่ยทำให้ศัตรูครับ CC นานมากนะชะงักนานมาก นะครับ ใช้งานง่ายครับ cost 2ด้วยนะ ต่อมาครับเป็นหลินชีเอ็นหลินชีเอ็นเนี่ย เป็นตัวยอดนิยมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าลงมาแล้วก็จะได้ cost บวกเพิ่มนะครับ แล้วเลือดหลินชีเอ็นเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ เลเวล100เนี่ย 53,000 เลยนะแล้วก็ damage ก็มีติดตัวพอประมาณนะครับก็ใช้งานได้ดีนะสำหรับทีมที่เอาไว้ลงตัวละครเยอะๆนะครับก็ใช้หลินชีเอ็นเนี่ย มาช่วยแท้งได้ระดับหนึ่งด้วยนะแล้วก็เพิ่ม cost นะครับ ถัดมาครับก็เป็นเอสโรซานะครับเอสโรซาเนี่ยก็ยังน่าใช้อยู่นะครับเพราะว่าถึง cost จะ5ก็เหอะแต่ว่าเขาไม่โดนแบนนะก็เป็นตัวที่ชนข้างหน้าได้ดีนะครับ เราก็จะใช้เอสโรซาเนี่ยไปควบคู่กับฮายามินะครับ ยืนแถวหลังคอยยิงศัตรูให้นะครับ เหมือนที่เอา week ที่แล้วเนี่ยใช้เสี่ยวหลินนะยืนข้างหลัง นะครับเอสโรซาเพื่อนๆต้องเล่นแบบถึกๆหน่อยนะ ใช้เลือดกับป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับให้ถึกๆหน่อยแล้วก็แถวหลังขอแบบ ยิงแรงๆนิดนึงนะครับก็ทำให้ทีม ที่มีเอสโรซาเนี่ยไปได้ดีแต่ถ้าเกิดใช้เอสโรซาเนี่ยหมายเหตุนิดนึงครับต้องเซตเป็น leader เสมอนะครับ ครับถัดมาครับนี่เลยครับผมจูซิยองครับ ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับจูซิยองครับ เป็นตัวละครที่อยู่ PVP ไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะเพราะว่าน้องเขามี skill โดดเด่นครับ skill passive ก็คือโจมตีครบทุก3ครั้งเนี่ยก็แล้วแต่ครับว่าถ้าโดนโจมตีมานะครับจะเคาน์เตอร์นะครับถ้าเกิดไม่มีใครโจมตีมาก็จะเพิ่ม buff หลบอีก 50% นะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับจูซิยองแนะนำครับ เอาละครับมาถึงสายยิงจู่โจมกันบ้างนะครับ week นี้ครับผมไม่มีอลิซาเบธแล้วครับต้องเป็นจูซิยุนนะครับ ลงมาเคาน์เตอร์นะครับแต่ว่าจูซิยุนเนี่ย ต้องกะจังหวะให้ดีๆเลยนะ ถ้าเกิดเคาน์เตอร์พลาดเนี่ย คือ วืดเลยนะครับจูซิยุนนะครับ แนะนำนะจูซิยุนนะครับ ซอยุนเนี่ยก็พอได้นะลงมาเพิ่ม buff โจมตีให้เพื่อนครับแล้วก็จากไปนะครับแต่ว่าเกิดใครไม่ได้ปั้นก็ไม่ต้องปั้นนะอันนี้มัน เป็นตัวค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึง น้องคนนี้ครับคิมโซบินนะครับ ใครที่เจอทีมเครื่องจักรบ่อยๆนะครับคิมโซบินนี่แหละตัวที่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่า skill passive ของเขาเนี่ยจะโจมตีทหารกับเครื่องจักรกลครับแรงขึ้นนะครับ แล้วถ้า up level 5นี่คือ damage รุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็ลงมาครับจะสร้าง damage วงกว้างด้วยนะ เก่งมากๆครับเอาไว้ต่อกรกับทีมเครื่องจักรกลเลยนะครับคิมโซบินนะครับ ถัดมาครับเป็นเฉินเจียครับผม เฉินเจียก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีใน PVP นะครับ เน้นลงมาทำให้ทีมเนี่ย เพิ่มความเร็วในการโจมตีครับแล้วก็น้องเขายังสร้างร่างแยกได้ด้วยนะครับทำให้ช่วยแทงได้ในระดับหนึ่ง นะครับก็แนะนำให้ใช้เหมือนกัน ส่วนมินาโตะเนี่ย ส่วนตัวผมยังไม่เคยลองนะแต่ว่าท่า skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็น damage วงกว้าง นะครับ อันนี้ถ้ายังไม่มีใครใครยังไม่ได้ปั้นก็อาจจะข้ามได้นะครับ ส่วนกาอึนเนี่ยโดนเพิ่มมา cost หนึ่งเป็น cost 4นะครับสำหรับใครที่ปั้นจนสุดแล้วก็อาจจะกัดฟันเอาลงได้อยู่นะครับกาอึนนะ เอาครับมาที่สาย sniper กันบ้างนะครับสาย sniper เนี่ยเซียวหลิน week นี้เนี่ยคงไม่ได้ลงแล้วนะครับที่แนะนำก็มีอยู่2ตัว3ตัวนะ ด้วยกันนะครับก็คือซินเวียนะครับอย่างแน่นอนนะใครใช้ทีมไททันเนี่ยต้องเอาลงอยู่แล้วนะครับส่วนใครไม่ใช้ทีมไททันก็ต้องเอาลงเช่นกันเพราะว่า cost เหลือ2เองนะครับแล้วก็ skill พิเศษของเขาเนี่ย stun ได้4วินาทีเลยนะศัตรูเนี่ยอันนี้นะฮะ แต่ต้อง up ที่เลเวล5ก่อนนะ ถึงจะ stun ทีมเคาน์เตอร์ได้นะครับกับทีมทหารนะครับ ถัดมาครับเป็นฮายามิครับฮายามิ คอส2ครับ ลงได้บ่อยๆครับใช้งานได้ดีมากๆนะ ยิงศัตรูเป็นแนวลึกนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายเป็นแนวกว้างนะครับ อันนี้แนะนำให้ตั้งเป็น leader นะฮายามินะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายครับนี่ครับคารินวองนะครับ คารินวองเนี่ย skill โดดเด่นเขาก็คือตัว passive นะครับจะต่อปืนแล้วก็ยิงเป็น damage AOE นะครับแต่ว่าน้องเขาเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยต้องมีตัวแท้งนะครับค้ำข้างหน้านิดนึง นะครับไม่งั้นถ้าเกิดโดนศัตรูเข้าไปชิดตัวแล้วเนี่ยแล้วเกิดใช้โล่แล้วดันไม่ได้เนี่ย พอเปลี่ยนเป็นปืนเล็กปุ๊บเนี่ยจะยิงค่อนข้างเบานะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นทางเลือกแล้วกันนะลองมาจาก ตัวฮายามินะครับกับซินเวียนะครับคารินวอง ครับที่เหลือจะเป็น ทีมทำลายฐานกับทีมฐานแล้วนะฮะ ทีมทำลายฐานก็มีอยู่ตัวเดียวครับก็คือรูมีนะครับ รูมีเนี่ยเป็นตัวที่ ดีนะแต่ว่า หลายๆคนอาจจะใช้งานไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับก็เน้นให้น้องเขาถึกๆนะแล้วก็วิ่งไปฐานศัตรูครับแล้วก็ยิงยานเขานะครับก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับรูมี ครับถัดมาก็จะเป็น2ตัวนี้ละมีซอยอึนนานะครับก็ support เพื่อน นะครับที่ฐาน แล้วก็แกเบี้ยวนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียเนาะว่าจะจัดทีมยังไงนะครับในสัปดาห์นี้นะเดี๋ยวผมจะเอาทีมผมเนี่ย ไปลงสนามให้เพื่อนๆดูกันสักเล็กน้อยนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆบางคนที่แบบว่าอาจจะยังคิดอยู่ว่าจะจัดทีมยังไง เดี๋ยวมาดูทีมของผมนะครับทีมผมเนี่ยอย่างแรกเนี่ยยานเนี่ยครับผมจะใช้ยานสเตล่านะครับเพราะว่ายานเกฟเนี่ยโดนแบนไปแล้วนะครับ แล้วก็ทีมผมก็จะมีฮาวนะครับ มีหลินนะครับเอาไว้ลง สนามตอนแรกนะเพิ่ม cost นะครับแล้วก็ใช้เฉินเจียนะครับ ช่วยลงต่อนะ มาแยกล่างแล้วก็ยิงศัตรูครับแล้วก็ใช้อีฟลีนครับมา heal นะครับ ส่วนซินดี้ลูเปอร์เนี่ยก็ตอน monster ศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ยเราก็จะเอาลงมานะครับแล้วก็ใช้ skill ครับขัด ศัตรูนะ แล้วก็ถ้าเกิดสถานการณ์ดีๆเนี่ยเอาซิลเวียลงครับมาช่วย stun ศัตรูข้างหน้า นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูเข้าประชิดเนี่ยเอาฮิวเด้ลงมาใช้ดาบปัก นะครับ แล้วก็ฮายามิเนี่ยเอามาช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีม นะครับ โดยฮาวเนี่ยจะเป็นตัวค้ำเลยนะ ของทีมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูการต่อสู้ของทีมผมกับ ศัตรูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น replay ให้ดูนะครับผม ว่าทีมผมแบบชนะยังไงแล้วก็ลงตัวอะไรยังไงนะ เริ่มมาส่วนใหญ่ผมจะลงหลินจีเอ็ดก่อนเลยนะฮะแล้วก็ เอาเฉินเจียครับแล้วก็ซินเวียนะ มายิงแถวหลังครับแล้วก็ stun ศัตรูครับ แล้วก็ดูครับถ้าศัตรูลงตัว sniper มาเนี่ยเตรียมใช้ skill ยานครับอัดศัตรูเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับ stun ไป แล้วก็เอาอีฟลีนลงมานะช่วย heal นะครับ นี่ครับก็แถวหลังตายหมดแล้วนะคารินวองนะครับตายไปแล้ว ฮายามิฝั่งศัตรูก็ตายแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาเอา จูซียองมานะแต่ว่าทีมเรามีเยอะกว่าครับก็เอาชนะได้ไม่ยากนะครับ พอเราประชิดยานเขานะก็โอกาสชนะสูงมากๆแล้วครับ เขาเอาพยายามเอาไรอันมายื้อนะ ซินเวียนะถ้าไม่ตายครับแรงมากนะ นี่ครับฮายามิครับถ้าไม่ตายเหมือนกัน โอ้เขาใช้อลิซาเบธด้วยแต่มาช้าไปแล้วครับไม่ทันละ เรียบร้อยครับชนะไปครับ เอาคู่ต่อไปครับเดี๋ยวไปดู ทีมสู้กับจักรกลบ้างครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยทีมผมเนี่ยจะแพ้นะ กับทีมจักรกลนะครับแต่ว่าตาเนี้ยชนะเฉยเลยนะเดี๋ยวไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น สเต็ปลงก็จะเหมือนเดิมนะครับเอาหลินชีเอ็นนะลงเหมือนเดิม
아직도 싸우고 계세요?
เขาเอา ไททันลงมาก่อนเลยนะจริงๆเนี่ยจริงๆถ้าเล่นทีมไททันเนี่ยควรจะเอาพวกตัวแท้งมาก่อนนะครับ เมื่อไททันตายขึ้นมาเนี่ยทีมจะค่อนข้างเสียเปรียบนะ อันนี้เขาเป็นกระจุกแบบนี้เราเข้าประชิดตัวได้เนี่ย เราก็ได้เปรียบครับเห็นไหมฮะไททันเขาตายไปแล้วครับเรียบร้อยครับ พอไททันตายปุ๊บเนี่ยโอกาสชนะเราสูงเลย ถ้าศัตรูลงพลาดเนี่ยเราก็มีโอกาสชนะนะฮะ โอเคครับเรียบร้อยครับ อันนี้ใครที่เป็นทีมไททันแล้วดูอยู่เนี่ยอย่าลงแบบนี้นะควรจะลงตัวค้ำมาก่อนนะครับ นี่ครับสถิติก็ส่วนใหญ่ครับซินเวียนะจะทำ damage ได้ดีนะเพราะว่าทีมผมก็จะเน้นซินเวียนี่แหละนะครับเป็นตัวทำ damage นะครับของทีมแล้วก็จะเอาพวกตัวพวกนี้มายืนค้ำข้างหน้านะครับ เพราะ week นี้ตัวล้วงไม่มีไง คนใช้จูชิยนน้อยมากนะครับ week นี้ ครับคู่ถัดมาครับไปดู ทีมเอสโรซากันบ้างส่วนใหญ่เนี่ยเจอทีมเอสโรซานะเป็นทีมผมนะครับพยายามมาตัวค้ำข้างหน้าไว้เยอะๆนะแล้วก็ ใช้ sniper ของเรานี่แหละจัดการเอสโรซาครับให้เร็วที่สุด อันนี้เริ่มมายกธงขาวเลยอะไรครับเนี่ย
지는 쪽은 죽는 거지.
มาครับเราต้องยืนค้ำก่อนนะให้เอสโรซาอัดพวกตัวแท้งเรานะครับแล้วก็ซินเวียนี่แหละมาพวก stun ปุ๊บ ยิงเข้าไปครับซินเวีย เอาน้องซินดี้มาครับ ใช้ท่าเลื่อยนะขัดศัตรูก่อนนะแล้วก็เอาฮายามิครับมาช่วยยิงต่อครับ โอเคครับเอสโรซาเขาตายแล้วครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดทีมเอสโรซาเนี่ยถ้าเอสโรซาตายเนี่ย โอกาสชนะเราจะสูงเลยฮะเพราะว่ากว่าเขาจะเรียกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนานมาก
침투 완료.
เรียบร้อยครับชนะไปครับ จริงๆเขาลงไม่ดีด้วยนะฝั่งนู้นอ่ะ ส่วนใหญ่เขาควรจะลงเอาเอสโรซ่าค้ำแล้วก็เอา sniper อยู่ข้างหลัง นะครับเพราะว่าเอสโรซ่าเนี่ยล้มยากนะ อย่างที่ดูสถิติเห็นไหมฮะ damage dealer ก็จะเป็นของฮายามิกับ ซินเวียคูเปอร์นะครับ ฮายามิเนี่ยผมยัง5ดาวอยู่เลยนะ เดี๋ยวต้องรอให้เก่งกว่านี้อีกนิดนึง เอาละครับเป็นไงบ้างครับกับคลิปวิดีโอนี้ครับการ ต่อสู้ PVP ในสัปดาห์นี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับเอาไปปรับใช้นะครับ เซตทีมของตัวเองนะแล้วก็ จะได้ไต่ rank นะครับได้ rank สูงๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับขอจบเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับถ้าชื่นชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ